วันนี้เราจะทำผัดกะเพราปลากระป๋องครับวันนี้เราก็มาเด็ดกะเพราก่อนนะครับอันดับแรกเลย นี่ครับ กะเพราเสร็จก็ ต้นตะไคร้ต่อเลยครับ อยู่ง่ายๆครับบ้านเรา เราไม่ได้ปลูกครับไม่ให้ปลูก ครับตอนนี้เราก็เด็ดมาเด็ดตะไคร้ ใบกะเพรามาหมดแล้วครับเราก็เตรียมเครื่องครับเนี่ย ตำน้ำพริก แนวของเราต้องใช้ ครับตอนนี้ก็
หน้าบ่หนักมาเพลงเรือแต่เก็ตไง
ใส่น้ำมันไปแล้วครับ แป๊บนึงแป๊บนึงครับตอนนี้เราก็เตรียม โครงเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ ลงมือทำได้เลยครับ ครับเนี่ยครับ ใส่เข้าไปแล้วมีใบมะกรูดตะไคร้ ครับตอนนี้ คั่วไปให้สุกครับ ครับ ตอนนี้คนผัดจามแล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องไว้ได้เลยครับ เอาไปใส่เลย เนี่ย ใส่ไปเลยครับ อันนี้เราจะผัดสองกระป๋องครับ วันนี้ ใส่ไปแล้วครับโอ้โหจามครับคนทำก็ต้องจามครับของอร่อยมันต้องจามครับดูครับ เอา ฝั่งแรกผ่านไปแล้วครับ <coughs> คนถ่ายก็จามครับ มันต้องจามของเผ็ดแซ่บ <coughs> นี่ โอ้โหเคาะไปด้วยเลยครับ ครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เนี่ยครับใส่ปลากระป๋องเข้าไปสีสันมันก็จะน่ากินมากครับ ครับตอนนี้ก็ปล่อยให้มัน สุกก่อนครับนิดนึงครับ แต่มันก็สุกแล้วครับเราก็ผัดผัดปลากระป๋องเราก็ต้องใช้เวลา ใช้เวลาไม่นานแล้วครับนิดเดียว น้ำปลาครับใส่ไปเลย ซอสภูเขาทองครับ ตามด้วยรสดี อ่ะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับ นี่ใส่ไปเลยครับล้างสะอาดอยู่แล้วครับ ตัวนี้คลุกเคล้านิดนึง
ติดไปยายมั่ง
อันนู้นน่ะตีมเขาเราเลย
ครับตอนนี้ก็สุกแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผัดปลากระป๋องวันนี้
คิดว่า กินนะมันอันนี้ก่อน
อ่ะ พร้อมเสิร์ฟตักจานอ่ะ
กินไม่ได้
ปิดแก๊สให้เรียบร้อยครับ
กินก่อน คอยวิ่งหากินน้ำ
ว่าจะกินมันคิดว่าจะกลืนให้ไหม
ได้
เอาหมดเลยทีเดียวเลย
สองจานนี่
อันนี้มันกินมันไม่
ครับตอนนี้เราก็ตักพร้อมเสิร์ฟนะครับ
ไปมาเรียนเหรอนะ
นี่ครับตอนนี้ก็สุกแล้ว จัด จานตามใจชอบครับผมครับฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ